วัสดีค่ะ มาย LI สิบหก นะคะ วันนี้มายก็จะมาเล่านิทานให้ทุกคนฟังนะคะ ชื่อเรื่องไม่มีค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องมายค่ะ น้องมายเนี่ยมีความฝันว่าอยากที่จะเป็นศิลปินไอดอลค่ะ ซึ่งนั่นก็เลยทำให้เธอออกเดินทางตามหาความฝันค่ะ น้องมายก็ได้มาเจอกับรายการ Last Idol Thailand ค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนที่น้องมายแข่งนะคะ และแล้วมันก็มาถึงช่วงเวลาที่ต้องตัดสินค่ะ ซึ่งพี่หนูนาก็ได้เป็นคนตัดสินนะคะ แต่สุดท้ายน้องมายก็ทำตามความฝันไม่ได้ค่ะ อ้าว ไม่มีหน้าสุดท้าย ถ้าทุกคนอยากให้จบแบบ Happy Ending นะคะ อย่าลืมโหวตให้มายเข้าเป็น True ห้า จี Special Unit เพียงกดดอกจัน สี่เจ็ดสอง ดอกจัน หนึ่งหก สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ แล้ววันนี้มายก็มีเพลงที่มายแต่งเองอยากจะมาเล่นให้ทุกคนฟังค่ะ เพียงแค่เธอโหวตให้ฉันได้ไหมเธอกดดอกจันสี่เจ็ดสองดอกจันหนึ่งหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกง่ายๆแค่นิดเดียวก็รอให้เธอโหวตแค่นี้ก็ดีใจแล้วคนดี อย่าลืมโหวตให้มายนะคะ